สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pumpkinnpie นะคะ วันนี้เราก็จะมาสร้างตามคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะคะก็บอกว่าอยากที่จะให้เราสร้างเป็นบ้านสไตล์แม่มด สำหรับเราเนี่ยเรามองว่าบ้านสไตล์แม่มดมันไม่ได้หมายความว่าเป็นบ้านสำหรับให้แม่มดอยู่ ในความคิดของเราเราก็มองว่ามันเป็นกระท่อมไม้กลางป่าที่หลังคาอาจจะมีความแบบว่าเบี้ยวๆหน่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็ในภาพในหัวของเรานะคะก็คือกระท่อมอันนี้เนี่ยมันจะต้องอยู่บนเนิน ก็จะเป็นเนินที่ไม่ได้สูงมากนะคะแล้วก็จะมี แม่น้ำจะเรียกแม่น้ำได้ไหมเรียกว่าเป็นลำธารเป็นคูน้ำก็ได้เป็นบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสะพานเนี่ยเดินข้ามแม่น้ำข้ามคลองอันเนี้ยไปเพื่อที่จะเดินไปที่ตัวบ้าน ซึ่งเราอยากได้ความปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยพุ่มไม้ต่างๆไว้ใกล้ๆกับบ่อน้ำเลยค่ะทุกคน ซึ่งบ่อน้ำอันนี้เนี่ยก็สมมุติว่าเป็นแหล่งน้ำของบ้านหลังนี้ก็แล้วกันนะ ในบ่อน้ำเนี่ยเราจะตกแต่งให้มันดูแบบว่า สวยงามนิดนึงค่ะทุกคนเราใช้เวลาไปกับตรงนี้ค่อนข้างนานมากๆเพราะว่า ภาพในหัวเรามันคือแบบว่าเป็นเหมือนแบบเป็นทุ่งดอกไม้เลยแบบนี้แล้วก็มองทอดขึ้นไปก็จะเห็นเป็น เป็นกระท่อมที่อยู่สูงกว่าระดับพื้นตรงนี้นะแต่ค่อนข้างใช้เวลาตรงนี้นานมากนิดหนึ่งแล้วก็จะเอาเป็นพวกแบบซุ้มแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเอามาประดับตกแต่งไว้ที่ตรงทางเดิน เขาเรียกอะไรทางเข้าแล้วก็ทางออกของตัวสะพานนะคะเพราะว่า มันเป็นเหมือนบ้านแบบ บ้านทุ่งดอกไม้ทุกคนพูดไม่ถูกเราบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยคือตกแต่งไปด้วยต้นไม้ดอกไม้พุ่มไม้ต่างๆเยอะมากและรกมากด้วย เราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับภาพรวมนะคะทุกคน จะเห็นได้ว่าเราจะค่อนข้างซูมเข้าซูมออกเพื่อที่จะดูว่า เฮ้ยภาพพอมองรวมๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเราก็จะวางต้นไม้นะคะตามจุดต่างๆซึ่งต้นไม้เนี้ยเราก็จะไปเอา debug ไฟอะทุกคนเอามาติดเหมือนว่ามันมีไฟที่ต้นไม้ยังไงอย่างนั้น แต่จะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้ต้นไม้ใหญ่เยอะเพราะว่าโดยรอบแล้วอะทุกคนด้านนอกพื้นที่ของตัวบ้านตรงเนี้ย มันมีต้นไม้เยอะอยู่แล้วคือเราอยู่ในป่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะไม่ได้วางต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะ ส่วนที่มันเยอะจริงๆมันคือไอ้พวกพุ่มไม้ดอกไม้ต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยตกแต่งด้านนอกก่อนใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างบ้านไปแล้วอ่ะหมายถึงเราสร้างตัวบ้านไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วพื้นที่ด้านนอกอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ไงเราก็เลยสร้างด้านนอกก่อนแล้วกัน ซึ่งตัวบ้านน่ะก็คือเอาจริงๆแล้วเราก็มองว่ามันเป็นบ้านแบบกระท่อมหลังเล็กๆกับทุกคนที่ให้ซิมอยู่กันแค่แบบ2คนเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่มันไม่น่าจะใช้พื้นที่เยอะเราก็เลยแบบให้ความสำคัญกับการที่ตกแต่งด้านนอกก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาเริ่มทำโครงสร้างบ้านแล้ว ซึ่งเอาจริงๆบ้านมันก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราอ่ะก็ใช้พื้นที่ภายในบ้านอ่ะไปกับการตกแต่งหมดเลย เอาจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นบ้านสไตล์แม่มดได้หรือเปล่าแต่มองว่ามันก็ได้อยู่มันก็เป็นแบบกระท่อมไม้กลางป่ามีความเก็บพืชผักเก็บสมุนไพรมาทำยาอะไรอย่างเงี้ยเป็นจินตนาการนะ หลังคาเนี่ยมันก็จะแหลมๆหน่อยแล้ว สองฝั่งเนี่ยความสั้นยาวของตัวหลังคามันก็จะไม่เท่ากัน ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบโค้งๆหน่อยส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบตรงๆนะคะ ส่วนของหลังคาเนี่ยเราเลือกที่จะใช้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นหญ้าเหรอ มันเป็นเหมือนแบบใบจากหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบเป็นหญ้าๆทุกคน ให้มันได้ความแบบว่าเป็นกระท่อมกลางป่าจริงๆอารมณ์แบบว่าอยู่ในเทพนิยายอะทุกคนแล้วเราก็จะทำทางเดินด้วยทุกคนเราใช้ดีบักเนี่ยมาทำเป็นเหมือนหินทางเดินแล้วก็ทำให้มันคดไปเคี้ยวมาแบบ โค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ยให้มันดูสมจริงมากขึ้นแล้วก็ดูสวยงามนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยวเราต้องมาแก้ไอหินทางเดินเนี่ยเพราะว่า พอตกแต่งแล้วจริงๆคือมันแอบไม่ตรงอ่ะทุกคนมันแอบเบี้ยวนิดนึงก็เดี๋ยวจะต้องมาตกแต่งใหม่อีกรอบนึงเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาตกแต่งเป็นพวกแบบพุ่มไม้ค่ะทุกคนบอกเลยว่าเยอะมาก แล้วก็เป็นพวกพุ่มไม้ดอกไม้ต่างๆเนี่ยมาวางนะคะ แล้วก็ทุกคนคะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงน้องหมาเห่าเราแบบเกินจะควบคุมจริงๆไม่รู้จะทำยังไงกับน้องนะคะถ้าจะรอให้น้องนอนนี่คือเราก็ไม่ต้องนอนกันพอดีเพราะตอนนี้ก็คือดึกมากแล้วน้องก็ยังคงเห่าอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะไม่ได้ยินเข้าไมค์ก็ได้ ก็จะเห็นได้ว่าเราอะแบบพยายามที่จะซูมเข้าซูมออกอะทุกคนเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยภาพรวมตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเราต้องเพิ่มต้นไม้ตรงไหนต้องตกแต่งตรงไหนเพิ่มมันถึงจะสวยนะคะก็ ใช้เวลาไปกับการตกแต่งต้นไม้ด้านนอกเนี่ยเยอะมากจริงๆนานมากจริงๆทุกคน ส่วนที่ตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแปลงปลูกผักเล็กๆค่ะทุกคนคือทำเป็นถาดเป็นกระบะปลูกอะเอาไว้นิดหน่อยให้มันดูแบบว่าสวยงามพอกรุบกริบไม่ได้แบบว่าปลูกเป็นแบบชาวสวนขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเรามองว่า น่าจะเป็นบ้านสำหรับคนปรุงยาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไปหาสมุนไพรมาทำยาสมุนไพรอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น เรามองว่าบางส่วนอาจจะหาได้ในป่าไม่ต้องปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ได้เน้นแบบว่าโหฉันปลูกจนรวยเลยแบบทำแปลงปลูกเยอะมากอะไรเงี้ยคือไม่ก็คือให้เขาอยู่แบบธรรมชาติอะทุกคน เวลาเล่นแล้วมันจะได้ feel แบบ homey หน่อยๆ ดูแบบว่า survival ด้วย ก็จะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะทุกคนสำหรับหินทางเดินก็ถือว่าโอเคอยู่ พยายามทำให้น้องตรงนะคะ ส่วนหน้าต่างบ้านเนี่ยทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันดูแบบว่าเบี้ยวๆมันดูแบบไม่เท่ากันก็คือมันเป็นความตั้งใจของเราเองค่ะทุกคนซึ่งบ้านหลังนี้บอกได้เลยว่าเราใช้หน้าต่างหลายแบบมากๆเพราะว่า เรามองว่ามันเป็นบ้านแบบบ้านกระท่อมไม้ เหมือนแบบว่าเฮ้ยเราหาวัสดุอันไหนได้หารูปทรงหารูปร่างแบบไหนได้ก็เอามาทำบ้านแบบเนี้ย คือเราไม่ได้อยากได้ความเป๊ะเราอยากได้บ้านที่มันดูแปลกๆหน่อยๆมันจะได้เป็นบ้านสไตล์แม่มดมั้งเราคิดว่าอย่างนั้นนะ พูดถึงเอาจริงๆบ้านมันก็แอบหลังใหญ่เหมือนกันนะทุกคนสำหรับซิม2คนเราว่ามันใหญ่นะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด1ห้องนอนกับ2ห้องน้ำสำหรับซิม2คนก็ถือว่าใหญ่แหละ แล้วก็ตกแต่งด้านนอกบ้านนะคะ ด้วยของตกแต่งต่างๆเพื่อให้พื้นที่มันดูไม่ว่างเนาะเอาจริงข้างล่างเราแอบมองว่ามันค่อนข้างรกนะค่อนข้างแคบแต่ว่า ถ้าเอามองจริงๆด้านล่างก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย นอกจากเป็นแบบของตกแต่งสวยๆพร้อมกับกระบะปลูกต้นไม้2อัน ส่วนด้านเนินด้านบนเนี่ยเราก็พยายามที่จะใส่กิจกรรมอื่นๆเพิ่มเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการแบบทำเทียนวาดรูปอะไรแบบนี้ จริงๆเราก็อยากได้เนินสูงกว่านี้นะแต่ก็กลัวว่า เวลาซิมเดินขึ้นเนินนะทุกคนมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเท้าซิมมันจะจมไปกับพื้นดินตรงนั้นอ่ะมันยังแปลกๆอยู่เราก็เลยแบบไม่ได้ทำเนินสูงมากนะคะแล้วก็เราจะมาเริ่มตกแต่งตรงนี้แล้วค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยเรามีจินตนาการว่าอยากได้เตาผิง คือมันก็ไม่ได้เชิงเป็นเตาผิงประมาณแบบว่าเตาไฟแล้วกัน ที่สามารถทำอาหารได้ด้วย คือ ไอ้บนด้านบนของเตาผิงอันนี้เนี่ยมันเป็นเหล็กใช่ไหมทุกคนเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเอาหม้อมาวางอ่ะมันก็เหมือนแบบว่าเราสามารถที่จะ ทำอาหารได้โดยการที่ให้ความร้อนมันขึ้นมา บนไอ้เตาผิงอันเนี้ยแล้วก็ทำอาหารได้เลย เราก็เลยเอาของตกแต่งไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นกาน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยเอามาวางนะคะเพื่อให้มันเหมือนแบบว่าเฮ้ยซิมสามารถที่จะทำอาหารได้จากเตานี้แต่ความจริงแล้วมันก็คือของตกแต่งนะคะทุกคน สำหรับด้านนอกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นพื้นที่เหมือนเป็นพื้นที่นั่งข้างๆครัวทุกคนเหมือนพื้นที่นั่งหลังบ้านแต่ว่ามันไม่ใช่หลังบ้านมันเป็นข้างๆบ้านนะตรงนี้เนี่ยเปิดประตูเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นห้องครัวเลยค่ะทุกคนเราก็เลยมองว่าเฮ้ยไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยเราอยากได้พื้นที่นั่งเล่นเพราะว่า เรามองว่าซิมที่อยู่บ้านหลังนี้น่าจะใช้เวลาอยู่ในห้องครัวเยอะเราก็เลยทำพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ขยับเข้ามาด้านในค่ะทุกคนตรงนี้ก็เป็นห้องครัวที่เราบอกเลยซึ่งเราจะใช้เป็นสีเขียวแบบเขียวขี้ม้าเขียวแก่ไม่รู้เขียวอะไรสักอย่างนึงนะคะทุกคน แล้วก็จะติดตู้แขวนเต็มเลยเพราะว่า มองว่ามันเป็นแบบเป็นพื้นที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ย ก็วางของตกแต่ง คือของตกแต่งจากภาคเนี้ยคือมันน่ารักมากอะ เราก็จะใช้แบบครบทุกอันเลย เพื่อความสะใจนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เรามองอย่างที่เราบอกนะว่าซิมเนี่ยน่าจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องครัวเยอะใช่ไหม แบบอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องครัวทั้งนั้นเลย เพราะว่าต้องทำยาสมุนไพร ต้องปรุงยา ต้องไปเก็บสมุนไพรมาอะไรเงี้ย เก็บพืชผักมา เราก็จะทำตรงนี้เนี่ยให้เป็นเหมือนที่ถอดเสื้อถอดรองเท้า วางไว้ตรงนี้เลย เพราะเรามองว่าไอ้ประตูตรงนี้น่าจะใช้งานบ่อย อันนี้คือจินตนาการนะคะทุกคน คือมองว่าประตูตรงนี้เนี่ยน่าจะใช้งานบ่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเอาไอ้ ราวแขวนเสื้อชั้นวางรองเท้าเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ มันก็จะได้สอดคล้องกับการที่เราทำพื้นที่ด้านหน้าห้องครัวไว้เป็นพื้นที่แบบเป็นพื้นที่นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครที่อยากที่จะให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของแม่มดจริงๆ ก็สามารถที่จะไปเอาพวกหม้อปรุงยาหรือว่าข้าวของต่างๆของจากภาคแม่มดเนี่ยเอามาเสริมได้ ซึ่งเรามองว่ามันยังสามารถปรับเปลี่ยนได้อีกเยอะเลยนะสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือเอามาเพิ่มตรงไหนก็ได้ หม้อปรุงยาก็อาจจะอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้าวของภายในบ้านเนี่ยเอาจริงๆเราก็ใช้ของบางอย่างจากภาคแม่มดเหมือนกัน ซึ่งเราก็มองว่ามันอาจจะเปลี่ยนไม่เยอะ น่าจะได้อยู่นะคะทุกคน พร้อมกับวางของตกแต่งนะคะ ให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะสำหรับห้องครัว มันก็จะดูมืดๆอึมครึมอึมครึมนิดนึงทุกคน ด้วยความที่เราอยากได้กระท่อมไม้ที่ตอนกลางคืนเนี่ยเป็น feel ที่ต้องจุดเทียน แต่ก็ไม่ได้ใช้เทียนทุกอันนะ บางอันก็ยังใช้เป็นไฟธรรมดา แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพวกตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาต่อที่โถงกลางบ้าน ซึ่งโถงกลางบ้านอันนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นั่งเล่น แล้วก็พื้นที่นั่งกินข้าวค่ะทุกคน ก็คือเป็นโถงที่ซิมน่าจะมาใช้ชีวิต อยู่ในบ้านส่วนใหญ่แล้วแหละ เราก็จะวางของตรงนี้ให้เหมือนว่าวางไว้กับขอบหน้าต่าง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน้าต่างที่มันมีพื้นที่ที่มันยื่นออกไปด้านนอก แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเอาของเข้าไปวางไว้ข้างในตรงนั้นได้นะคะทุกคน เราก็เลยต้องแบบเอาขึ้นมาวางไว้บนชั้นนี่แหละ แต่เหมือนว่า วางเข้าไปในพื้นที่ของหน้าต่างด้วย ก็จะเอาของมาสุมๆเอาไว้ให้มันดูแบบว่ารกๆทุกคน มีโหลแก้ว มีที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าเป็น โหลสมุนไพร เอามาวางเก็บๆเอาไว้อะไรแบบนี้ พร้อมกับใช้เก้าอี้ที่มันดูไม่ค่อยจะเข้าพวกกัน <laughs> ให้มันดูสมจริงมากขึ้น เป็นบ้านที่แบบว่า เฮ้ย มีอะไรก็เอามาวางเอามาใส่ ไม่ได้มีความ perfect อะทุกคน ส่วนเก้าอี้ตัวหนึ่งเนี่ย เราจะใช้วางเป็นชุดปักภาพค่ะทุกคน เหมือนว่าเราก็จะชอบเอาข้าวของเนี่ยมาวางไว้บนเก้าอี้ใช่ไหม เราก็เลยแบบเอาไอ้ชุดปักภาพนี่แหละ เอามาวางไว้บนเก้าอี้เลย เราก็จะเสียเก้าอี้ไปหนึ่งตัว แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีวอลเปเปอร์นิดนึงนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ค่อนข้างเลือกยากนะว่าจะเอาสีอะไรดี จริงๆคือบ้านหลังนี้เหมือนเราจะยืนพื้นว่าเป็นแบบเขียวๆฟ้าๆหน่อย แต่ก็เอ้ยมันจะแบบจะฟ้าเดี๋ยวมันก็จะดูไปซ้ำกับบ้านน้องทานตะวันอีกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบอ่ะ ใช้วอลเปเปอร์สีแดงไปเลยจ้า พร้อมกับทำบันไดขึ้นชั้น2ด้วยนะ ห้องข้างๆบันไดเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งก็ถือว่าใหญ่นะ อย่างที่บอกก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำทั้งหมด2ห้องก็คือชั้นล่าง1ห้องแล้วก็ชั้นบน1ห้อง ซึ่งทั้ง2ห้องเนี่ยสามารถที่จะอาบน้ำได้ทั้ง2ห้องเลย บ้านหลังนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจเอาไว้ว่าน่าจะเป็นทาสแมว หรือจะเป็นทาสหมาก็ได้ แต่ว่าเราทำมาในความคิดของเราก็คือเป็นทาสแมวนะ ก็ทำตะกร้าไว้ให้น้องนอนด้วยนะคะ แล้วก็วางของตกแต่งให้มันดูรกๆนิดนึง ให้มันดูเป็นบ้านที่มันเป็นบ้านจริงๆอ่ะทุกคน ไม่ได้เป็นบ้านที่แบบหุยดูเรียบร้อยสวยงามอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะวางตู้ไว้ที่ผนังอีกฝั่งนึงนะคะ เอาไว้เผื่อ เช็คหน้าเช็คผม ก่อนออกจากบ้านไม่รู้จะไปพบใคร แต่ว่ามีเอาไว้ให้เช็คก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันดูมืดจังในบ้านใช่ไหม มันก็ใช่แหละทุกคน แต่ว่าเรามองว่าเดี๋ยวเราจะใช้พวกตะเกียง พวกเทียนอะไรอย่างเงี้ยมาเสริมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ติดไฟเพดานเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสว่างจ้าเกินไปเนาะ และด้วยความที่เราก็อยากให้บ้านมันดูเป็นกระท่อมไม้จริงๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเกิดใช้เป็นพวกแสงเทียนแสงตะเกียงอย่างเงี้ยมันจะดูสวยกว่านะ มาต่อที่โซนหน้าบ้านค่ะทุกคน บ้านหลังนี้ไม่มีทีวีนะ เพราะว่า คือบ้านอยู่ในป่าไง เราก็มองว่าเฮ้ยจะมานั่งดูทีวีเหรอ มันจะเป็นยังไง ก็เลยทำพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เหมือนเป็นพื้นที่ปรุงยาค่ะทุกคน ก็จะมีโต๊ะปรุงยาที่ใช้ไม่ได้จริง สมมุติขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเอาเป็นหนังสือแบบใหญ่ๆทุกคน เป็นเหมือนตำรายาเอามาวางไว้พร้อมกับปกปิดความวุ่นวายด้านล่างด้วยกล่องพัสดุ ไม่งั้นแบบไอ้ขาที่ตั้งหนังสือกับขาโต๊ะเนี่ยมันจะแบบ พัลวันวุ่นวายไปหมดเลยข้างล่างเราเลยแบบอ่ะเอากล่องมาแอบไว้แอบความวุ่นวายไว้นะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะทำเป็นชั้นวางของที่ยาวมาเลยค่ะทุกคน ด้านบนเนี่ยเรามองว่าเราจะวางเป็นพวกโหลแก้วเป็นของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน สมมุติว่า มันเป็นโหลใส่สมุนไพรเป็นโหลใส่ยาอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าสมุนไพรมันก็น่าจะมีหลายตัวไงทุกคน ก็เอาใส่โหลแก้วเอาไว้นะคะ พร้อมกับวางตะเกียงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้แสงมันดูสว่างขึ้นนะ ฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะดูรกไปเลยทุกคน ดูแบบบนชั้นนี่เต็มไปหมดเลย เพื่อความดูแล้วเป็นหมอยาแห่งหมู่บ้านนี้ไม่รู้หมู่บ้านอะไรนะคะ ก็ทำเอาไว้ก่อนนะ ส่วนข้างๆกับพื้นที่ปรุงยาเราจะทำเป็นโต๊ะนั่งเล่นค่ะทุกคน เป็นเก้าอี้ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะทำเป็นเตาผิงเอาไว้ผิงไฟ แล้วก็ให้มันดูอบอุ่นด้วย แล้วก็ไอเตาผิงพวกนี้มันให้ความสว่างด้วยนะทุกคน เราก็เลยมองว่ามันควรอยู่ มันควรมี ก็ทำเอาไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของโถงกลางบ้านเนี่ย คือมันจะไม่ได้มีข้าวของอะไรเยอะแยะทุกคน เพราะว่า เอาจริงๆถ้าเล่นซิมภาคเนี้ย ทีวีไม่จำเป็นเลยนะ แต่ว่ามันต้องมีสัตว์ก็อาจจะต้องไปเพิ่มเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ซิมพูดคุยกับไก่ไป มันก็จะได้ค่าสังคมได้ค่าความสนุกนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีสัตว์ในฟาร์มเนี่ย ก็อาจจะต้องไปคุยกับพวกนกคุยกับกระต่ายแทนก็ได้อยู่นะ ก็ไปคุยกับพวกสัตว์ป่าอะไรเงี้ยได้อยู่นะคะทุกคน เสร็จแล้วมาต่อที่ห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำนี่ขนาด 5x2 คือมันไม่ได้ถือว่าใหญ่ แต่มันถือว่าเป็นยาวไงทุกคน มันยาวมา ห้องน้ำ2ห้องสำหรับซิม2คนเราถือว่าดีเลยนะ ถือว่าดีดีมากเลย จริงๆมีแค่ห้องเดียวก็พอ แต่ว่าเราก็แอบคิดอยู่นะว่า เฮ้ย ข้างล่างมันจะไม่มีห้องน้ำมันก็จะแปลกๆไหม ก็เลยทำสักนิดนึง เป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ ในห้องน้ำเนี่ยก็ใช้เป็นอ่างอาบน้ำ ซิมก็จะใช้เวลาไปกับการอาบน้ำค่อนข้างนาน แต่มันก็จะได้ฟีลเหมือนแบบอยู่กระท่อมกลางป่า แช่น้ำในอ่างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดอ่างฝักบัวมันดูทันสมัยไปไหม นั่นแหละ ในห้องน้ำก็ จะใช้เป็นสีแบบไม้ๆครีมๆนะคะทุกคน แล้วก็ สีออกเขียวๆ เป็นธีมของบ้านนะคะ ก็ออกเขียวๆฟ้าๆหน่อยนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น2ก็มีการกั้นห้องนิดนึงค่ะทุกคน ชั้น2เนี่ยจะแบ่งห้องออกเป็นทั้งหมด3ห้องก็คือห้องนอน1ห้อง ห้องน้ำ1ห้อง แล้วก็เป็นห้องสำหรับเก็บอุปกรณ์แล้วกัน ว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เอาไว้สำหรับเก็บพวกตะกร้าผ้าอะไรอย่างเงี้ยทำเสริมๆมาไว้ เผื่อใครจะไปดัดแปลงเป็นห้องอย่างอื่นมันก็ได้อยู่นะ ข้างบนตรงโถงบันไดเนี่ยเราก็จะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น ก็วางเป็นชั้นวางหนังสือนิดนึง เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าเรายังไม่ได้วางชั้นวางหนังสือแบบจริงจังเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า เอาชั้นวางหนังสือมาไว้ชั้น2ก็ได้ เป็นพื้นที่ที่มันดูสงบ ดูเป็นพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ซิมจะได้มีสมาธิในการอ่านหนังสือนะ แล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือสักอันหนึ่ง ให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็มาที่ห้องเก็บอุปกรณ์ที่เราบอก ก็จะมีตะกร้าผ้า บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีตะกร้าผ้าค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าเราเป็นแบบระบบซักมือไงทุกคน คือซิมจะต้องหาเสื้อผ้าไปให้ได้เยอะที่สุดแล้วซักทีเดียวนะ เพื่อความประหยัดแรง เอาเสื้อผ้าเนี่ยไปรวมไว้ในถังน้ำแล้วซักทีเดียวจะดีที่สุด ถ้าแบบซักทีละทีอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยมากทุกคน เพราะว่าเราไม่มีเครื่องซักผ้าเนาะ มาต่อที่ห้องนอนค่ะทุกคน ห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องนอนโทนสีฟ้า ฟ้าในที่นี้เนี่ยเราก็จะใช้โทนสีฟ้าอ่อนๆเลย คือเป็นโทนสีที่น่ารักมากค่ะทุกคน แล้วก็เตียงเนี่ยเราใช้เป็นเตียงสำหรับ2คนเนาะ เพราะว่าเผื่อเอาไว้ว่าซิมอาจจะมี2คน ถ้ามีคนเดียวมันก็นอนได้อยู่แล้วนะ และในห้องนอนเนี่ยเราก็ใช้เป็นตะเกียงค่ะทุกคนเพื่อความสวยงามตอนกลางคืนแสงมันก็จะแบบแสงจะดีอะทุกคนไฟมันก็จะเหลืองๆนวลๆถ้าฝนตกนี่คือแมงเม่าก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะทุกคนแต่ในซิมเขาไม่มีไง ในห้องนอนเนี่ยหลักๆก็มีแค่เตียงนอนกับตู้เสื้อผ้าเท่านั้นเอง เพราะว่าห้องนอนเนี่ยมันขนาดค่อนข้างเล็กค่ะทุกคนเป็นขนาด 4x5 นะแล้วก็จะมีประตูเนี่ยเชื่อมไปที่ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้จากทั้งในห้องนอนแล้วก็โถงตรงบันไดนะคะเปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าก่อนเลยพร้อมกับชักโครกแล้วก็จะมีเป็น อ่างอาบน้ำนั่นแหละทุกคนแค่อ่างเดียวห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำแบบโล่งๆไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะและในห้องน้ำเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราเอาไฟเพดานออกไปแล้วเพราะว่าเราอยากให้ในห้องน้ำจุดเทียนนั่นแหละถือว่าค่อนข้างสว่างนะพอเราสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ ในห้องน้ำก็แอบมีหน้าต่างบานใหญ่ๆบานหนึ่งนะคะมองออกไปเห็นสวนด้านนอกบ้านก็ติดผ้าม่านนิดหนึ่งเพื่อความไม่เขินอายเวลาอาบน้ำนะซิมก็สมมุติว่าซิมจะปิดม่านไงทุกคน ปิดม่านตอนอาบน้ำมันก็ได้อยู่นะ แล้วก็จะเก็บรายละเอียดภายในบ้านอีกนิดหน่อยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการซื้อ ของเล่นน้องแมว แต่บางคนอาจจะไม่ได้เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาก็ได้ไม่เป็นไรนะคะก็อาจจะต้องไปทุบของใช้บางอย่างออกนะคะส่วนด้านข้างบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็จะวางเป็นพวกแบบ ต้นไม้ดอกไม้ในแจกันในกระถางพร้อมกับวางตะเกียงวางเทียนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แสงตอนกลางคืนมันดีแต่ว่า ในนี้คือเราลืมนะคะทุกคนเราลืมตกแต่งแล้วเราก็ปิดคลิปไปก่อนแล้วเราก็เอ้าลืมตกแต่งด้านนอกบ้านแล้วก็ไปตกแต่งด้านหลังนะคะก็ไม่ได้เอามาใส่ด้วยนะ ส่วนด้านนอกบ้านเนี่ยเราก็จะตกแต่งเป็นพวกแบบไม้เลื้อยๆทุกคนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเราอยากได้ความเป็นบ้านเก่าแต่ไม่ได้แบบชำรุดทรุดโทรมแต่อย่างใดนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านสไตล์แม่มดของเรานะคะซึ่งถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นนะคะก็สามารถเอา ID ของเราที่เราทิ้งไว้ใต้คลิปเนี่ยไปค้นหาแล้วก็กดดาวน์โหลดมาเล่นมาปรับเปลี่ยนไปในแบบของตัวเองได้เลย ส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือที่เพจ Facebook ของเราเนี่ยเราจะแปะลิงก์ไฟล์เทเอาไว้ให้ทุกคนก็สามารถไปกดดาวน์โหลดไฟล์เทมาเล่นแล้วก็ลงในคอมได้เลยนะก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะคะซึ่งยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องเราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนคลิปถัดไปเราจะเล่นหรือจะสร้างอะไรก็สามารถติดตามไว้ได้นะคะยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยบ๊ายบาย